โอ๊ยแกฉันเลยอยากจะตีมือตัวเองนะ ฉันอะไปเลื่อนๆดูใช่ไหมฉันก็มาเห็นตลับสีเซตนี้ ฉันก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะเอามาดีไหมเอามาไม่เอามาดี ระหว่างที่คิดอยู่ ก็มือกูกดไปแล้วจ้ะกูกดสั่งจ่ายเงินไปเรียบร้อยอีดอกไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่มีสติเหมือนวิญญาณถูกดูดเข้าไปค่ะ สมองส่วนอารมณ์มันทำงานมากกว่าสมองส่วนของเหตุผลนะคะไม่อยากจะบอกว่าอีสองตลับที่เพิ่งซื้อมากูก็ยังใช้ไม่หมดนะคะเอามาเพิ่มอีกตลับละเจริญพรสีเซตนี้เนี่ยเนื้อสีเขาจะมีความแบบโปร่งใสนะคะ แบบคล้ายๆกับสีแบบสีอะไรอะพวกสีไซรัปอะมันจะใสๆนะคะ เนื้อมันจะโปร่งๆนิดนึงระหว่างที่แบบแกะดูสีแต่ละสีกูก็ตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมมันข้นๆจังเลยว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะพอแบบแกะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมานะชาร์จสีนะคะ มาลองป้ายสีดูก็รู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้ถั่วติดคอกูค่ะอีดอก อ่ะกลับมาเข้าเรื่องนะ มาลองชาร์จสีกันดูนะคะ มาปาดเลยจ้าอันนี้สีส้ม สีเขียว สีอันนี้ออกเขียวๆแบบน้ำทะเลนะคะ สีฟ้าฟ้าอมน้ำเงินเห็นไหมสีเขาจะมีความโปร่งๆแล้วก็แบบว่า คือมันสดใสมากเลยนะทุกคนนะ เอาไปทำงานพวกแบบว่าลูกแก้วที่มันหลายๆสีอะไรเงี้ยสีมันจะชัดแล้วก็สวยด้วย แล้วก็พวกนี้สามารถเอาไป matching กับ 2 ตลับที่มิ้นซื้อมาได้ด้วยนะทุกคน เอาเป็นว่ารวมๆที่ร้านก็มีอยู่ 3 ตลับนะคะ ในอนาคตกูจะถูกดูดวิญญาณอีกไหมไม่รู้ ตลับที่ 4 ที่ 5 ก็น่าจะตามมานะคะ แต่ว่าถ้าได้มาฉันก็จะมารีวิวให้อีกนะ เอาเป็นว่าเรื่องเสียเงินแบบไม่มีสติเนี่ยให้มันจบที่กูก็พอนะคะ เอาเป็นว่าพวกเธอก็ดูสีแล้วก็เลือกซื้อสีที่มันเข้ากับงานแนวงานตัวเองก็พอนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย